สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับโคกซ่าค่ะกับภารกิจพิชิต 5,000 ค่ะวันนี้มากับเกมดอกซากุระผีเสื้อเกมจากค่าย PG ค่ะทุกคนมากับงบ 500 บาทเราจะมาพิชิต 5,000 กันได้ไหมวันนี้มาดูกันได้เลยค่ะกับงบ 500 พิชิต 5,000 บาท เกมจากค่าย PG ค่ะทุกคนส่วนถ้าตอนไหนนะคะถึง 5,000 เราก็จะหยุดเล่นตอนนั้นเลยส่วนถ้า 10 นาทีแล้วยังไม่ถึง 5,000 ก็จะขอตัว ลาไปก่อนเท่าไหนเท่านั้นนะทุกคนนะมาปรับเบ็ด10 บาทค่ะทุกคนมาลุยกัน วันนี้มาลุ้นเลยนั่นไงทุกคนมาดีมาดีทุกคนโอ้โหมาดีค่ะทุกคนรอบนี้ถือว่าดีค่ะทุกคน เริ่มต้นก็หมุนฟรี8 ครั้งเลยนะเจ้าโอ้โห มาทุกคนมาดูดอกกัน มาอีก ไหมก่อนรอบนี้ scatter ให้รอบแรกถือว่าหมานไหมหมานไหมดอกนี้หมานเท่าไหร่ หมานเท่าไหร่หมานเท่าไหร่มาดูกันนั่นไงคูณ3มาให้คูณ6มาใช้เลยใช้เลยใช้เลยทุกคน คูณ9มาค่ะโอ้โหคูณ20เริ่มคูณใหม่ไม่เป็นไรคูณ3ดอกนี้จังหวะนี้ดอกนี้ทุกคนหมุนฟรี8 ครั้งรอบนี้ได้ 2,000 ที่ไหน204 บาททุกคน204 บาทนะเจ้า ตาบดีเด้อ เบ็ด20มาค่ะทุกคน มา ดอกนี้ ได้10 บาททุกคน scatter มาให้อีกแล้ว scatter มาให้อีกแล้วจ้ะ scatter มาอีกแล้วจ้านั่นไงนั่นไงนั่นไง อีกพวงนึงไหมอีกพวง นึกว่าจะได้อีกพวงนึงมาหมุนฟรี8 ครั้งค่ะทุกคนมาดูกันค่ะรอบนี้ว่าเราจะได้เท่าไหร่มาคูณ5 3 5 15เด้ออันนี้คูณได้อยู่8 ครั้งรอบนี้สี่ได้เท่าไหร่3 5 15มาสัก60เป็น60นี่ท้องแม่สุคูณสิเก่งไหล หมา54 54หมา6 2 12ทุกคน โอ้โหหมาถึงคูณ20แล้ว9 5 4 520คูณ2ได้40เก่งไม่ไหวเก่งไม่ไหวทุกคน มา จังหวะนี้ดูดงดูดอกไม่ดูแล้วจะดูยอดคูณค่ะทุกคน ไหมก่อน 5,000 วันนี้ต้องถึงนะทุกคนต้องถึงอยากให้ถึงอยากให้ถึงก่อน10 นาทีนะทุกคนนะถ้า10 นาทีไปแล้วไม่ถึงนี่ก็ต้องร้องไห้ไปด้วยขอตัวไปด้วยนะเงินรางวัลรวมยอดนี้ค่ะทุกคน292 บาท ดีอยู่หมานอยู่ทุกคนมันหมานอยู่ นั่นไงดอกบัวใช่หรือเปล่าดอกบัวดอกบัวบานนั่นงามอยู่บนยอดดอยเนอะ มา2 บาทเงินรางวัลรวม2 บาททุกคน ผีเสื้อผีเสื้อจ้าผีเสื้อ มาก่อนนะทุกคนถอยมาก่อนนะทุกคนตั้งหลักตั้งหลักเรียกว่าตั้งหลัก เป็นการตั้งหลักที่ดีไหมไม่รู้ <laughs> มาทดลองกันนะทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องโคกด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้โคกนะทุกคนเป็นกำลังใจในการพิชิตยอด 5,000 บาทสิได้หรือเปล่ากับทุน500เนี่ย หมาผีเสื้อผีเสื้อจะเป็นผีเสื้อแล้วทุกคนนั่นไงคูณ25ออกมาแล้วจ้า675 บาท ไม่น้อยเลยมันน้อยเลยนะเจ้าจังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตค่ะทุกคน เงินรางวัลเมกะมาเลยเด้อโอ้โหผีเสื้อสีชมพูผีเสื้อสีชมพูมาแล้วมาเป็นไฟเลยนะทุกคนนะ หมาเป็นสีส้มผีเสื้อสีส้มตอนนี้ไฟลุกแล้วจ้า ไฟลุกแล้วเผาไปหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีเหลือแล้วนะเงินรางวัล super mega ค่ะทุกคน ยอดยูตี775 บาท ปรับ bet ไปเลยจ้าสู้สุดตีน10 บาทสุดตีนหรือเปล่า มาดูกัน มาฟักเป็นตัวหนอนละฟักเป็นตัวหนอนแล้วนะทุกคนนะ ได้ไหมได้ไหมก่อน ช่างห่างจากคำว่า 5,000 เหลือเกินเล่นมาตั้งนานแล้ว มันต้องดูที่ดวงนะทุกคนดูที่ดวงนะดูกันต่อไปว่าเราจะทำได้หรือเปล่า ปรับ bet ไปเลย10 บาทไม่ไหว20ไปเลย <laughs> สู้แบบผีบ้าผีบออ่ะทุกคนเป็นการเล่นแบบผีบ้าผีบออ่ะ หมาคูณ3มาจ้ะ ผีเสื้อสีบินแล้วบินมาแล้วจ้าคูณ10มาแล้วจ้า40คูณ10ได้400โอ้โหทุกคน 5,000 5,000 มาถึง 5,000 มาคูณ15มาสิจ้า550ทุกคนโอ้โห 5,000 ต้องได้แล้วล่ะวันนี้นั่นไงนั่นไงทุกคนดูยอดซะก่อนนะจ๊ะดูยอดซะก่อนนะจ๊ะ ดูยอดเงินทุกคนดูยอดเงินมันขึ้นไปเรื่อยๆนี่มันตึง50 บาทมาจ้ะมันตึงงามนะ ยอดเงินขึ้นนี่มันตึงงามเนาะโอ้โหทุกคนดู เงินรางวัลก็โตเงินรางวัลเมกะมาอีกแล้วจ้าทุกคน จังหวะนี้จังหวะนี้ ไม่หวั่นไม่ไหว มาเงินรางวัล super mega ทุกคน อีกไหมได้เปล่า ทุกคนวันนี้ 5,000 ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้ววันนี้คิดว่าไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วนะทุกคนนะ เงินรางวัล super mega ค่ะ 2,240 บาทเจ้าอะไรอะไรอะไรนั่นไงมีนั่นนะ3,800นะทุกคน 3,800นั่นไง scatter มาให้ลุ้นมาให้ลุ้นแล้วจ้ะ มาให้ลุ้นแล้ว มาอีกเป็นผีเสื้อ ผีเสื้อบอกออกมาเด้อ scatter ก็มาได้ลุ้นนะ เราจะพูดเสียงง้อยๆไม่ได้ เราจะให้คนดูรู้ว่าเรา ไปไม่ไหวไม่ได้ เราต้องสู้เพื่อคนดูใช่ไหมทุกคน จังหวะนี้ถอดใจไปแล้วหนึ่ง <laughs> นะทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องโคกซ่าด้วยนะจ๋า 5,000จะถึงไหมเนาะวันนี้ทุกคน คูณมาจากคูณ15มาจาก560จ้ะโอ้ตอนนี้ทุกคน ตอนนี้ ยอดตอนนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นขวัญตานะว่ายอดตอนนี้ได้เท่าไหร่จากที่บ่นมาถอดใจไปเมื่อกี้เงินรางวัล super mega 1,311 บาท เงินน้องโคกทุกคน 5,000 แล้วจ้า500พิชิต 5,000 ได้แล้วจ้าแต่ขอกดแป๊บหนึ่งขอดูก่อนว่าเราสีได้เยอะไปกว่านี้บอ นั่นไง75เมื่อกี้กดให้เราดอกหนึ่ง คูณ3นั่นไงทุกคนโอ้คูณ10มา75ค่ะทุกคน รวมไป250 แต่ในเมื่อยอดของเรานั้นถึงแล้วนะคะทุกคนเราก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องโคกด้วยนะคะแล้วมาดูในคลิปต่อไปว่าเราจะพิชิตเกมอะไรได้ยอดเงิน 5,000 ได้หรือเปล่ามาดูกันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย